A แทนความยาวส่วนโค้งวงกลมที่วัดจากจุด20เอาเท่านี้ก่อนนะ อันนี้ A เป็นความยาวส่วนโค้ง เท่านะ อันนี้ A นะ เป็นความยาวส่วนโค้ง ที่วัดจากจุดอะไรนะ20 ไปยังลบรูท 3y โดยมีเงื่อนไขว่า y มากกว่า 0 และมุมที่จุดศูนย์กลาง มุมที่มันวัดไปจากแกน x ขวาสุด ชื่อว่าอัลฟา ดังรูปที่1 แสดงว่ารูปแรก มันไม่ใช่วงกลม1หน่วย ถ้าวงกลม1หน่วยรัศมีต้องเป็น1ไอ้นี่รัศมีเท่าไหร่2เขาเรียกมันว่าวงกลม2หน่วย วิธีการคือเดี๋ยวเราต้องหาอัลฟามาก่อน เพราะว่าเขาถามคอสอัลฟา ข้อนี้ตอนสอบพี่ก็ผิดเหมือนกัน ทำไม่เป็น มึนจัด ต้องหาใครมาก่อนนะ อัลฟา ทีนี้เวลาหามุมเนี่ย เราต้องพยายามสร้างเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากอะเพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับสามเหลี่ยมมุมฉาก พี่ก็เลยไปเสริมมุมตรงนี้เพิ่ม ที่มันไปทบกับอัลฟาแล้วได้180พี่ตั้งชื่อมันว่ามุมเซตา แสดงว่าไอ้มุมเซตาเดี๋ยวมันจะไปทบกับอัลฟา มันจะมีขนาดเท่าไหร่แน่ๆ180 180นะ มันมุมในเส้นตรง แล้วสร้างสามเหลี่ยมยังไงเราก็ร่างเส้นปะขึ้นมา เนี่ยเราก็จะพบว่าเราสามารถสร้างสามเหลี่ยมมุมฉากที่หาเจ้ามุมเซตาได้ รู้เรื่องเนาะ ตรงนี้ยาวเท่าไหร่นะ สีเหลืองเนี่ย2เพราะว่าเขาก็คือรัศมี แล้วไอ้ระยะยืดทางแกน x จริงๆตำแหน่งเนี้ย ไอ้แนวเส้นปะ x มันเท่ากันหมด แสดงว่าตำแหน่งนี้ x มันเป็นลบรูท3แล้ว y เป็นเลข0งงไหมมันอยู่บนแกน x ในตำแหน่งเนี้ยมันได้ลบรูท3 0แต่ถ้าเราพูดถึงความยาวของสามเหลี่ยมอะ ไอตัวฐานอะมันจะยืดรูท3เพราะฉะนั้นไอ้ด้านตรงข้ามไอ้ด้านตรงข้ามมุมที่เราสนใจอะไม่ต้องหาก็ได้ มันคือชิดฉากที่เรียกว่าคอส เพราะฉะนั้นคอสเซตามันจะกลายเป็นชิดฉาก คอสอะไรได้รูท3ส่วน2 30 30แสดงว่าแอลฟาตอบ30อย่างนี้ถูกไหม ไม่ต้องได้150เพราะว่ามันทบกันได้180จะได้150องศา เพราะฉะนั้นก้อนนี้มันก็เลยเป็นคอส150องศา แล้วมันคือ quadrant ที่2ไง จำได้ไหมคอสมันติดลบ เนี่ยตรงเนี้ย ถ้าเราจะแปลงเป็นมุมที่คุ้นน่ะไอเนี่ย150เราก็วัดย้อนขึ้นไปมุมที่คุ้นก็คือมุม30เราจะได้ cos 30แต่ว่า quadrant ที่2อะ cos เป็นลบไซน์เท่านั้นที่เป็นบวกก็เลยได้ลบ cos 30มันเลยเป็นลบอะไรนั่นเอง รูท3ส่วน2อันนี้คือ cos แอลฟานะ จดมาก่อน ต่อนะ ทีนี้ข้อนี้ ถ้าเราจะทำได้นะ เราต้องรู้สูตรการหาความยาวส่วนโค้ง อันนี้เป็นส่วนโค้งแล้วกันนะ ให้มุมนี้เป็นมุมเซตา แล้วก็โซนนี้กับโซนนี้คือรัศมีนะพี่เรียกว่า R คือ มันไม่เคยออกอะแต่ว่าในหนังสือสสวทมันมีก็ว่าเขาไม่ได้นะ แล้วไอ้ตรงส่วนโค้งเนี่ย ให้ชื่อว่า A A เป็นความยาวส่วนโค้งมุมเซตาเป็นมุมที่รองรับส่วนโค้ง สูตรในการหาความยาวส่วนโค้ง เราจะได้ว่า A เท่ากับเซตาคูณ R โดยมีเงื่อนไขว่าเซตาต้องเป็นหน่วยเรเดียน และความยาวส่วนโค้งหน่วยก็จะเป็นเรเดียนเหมือนกัน อีกรอบหนึ่งนะ ความยาวส่วนโค้ง A เท่ากับเซตาคูณ R เซตาต้องมีหน่วยเป็นเรเดียนแล้วความยาวส่วนโค้งก็ต้องมีหน่วยเป็นเรเดียนเหมือนกัน งั้นพี่ทำให้ดูนะอันนี้จดเรียบร้อยนะ ต่อนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ความยาวส่วนโค้ง A ที่พี่พูดถึง ก้อนนี้นะเห็นปะที่พี่ไฮไลท์ ไอความยาวส่วนโค้ง A อ่ะ มันจะต้องเกิดจากมุมที่รองรับส่วนโค้ง ซึ่งมุมที่รองรับส่วนโค้งอ่ะมันคือมุมแอลฟาเห็นไหมเนี่ย มุมแอลฟามันรองรับส่วนโค้งอยู่ แล้วก็ต้องคูณกับ R ตรงนี้คือ R เด่นทันไหมไอเนี่ยแอลฟาที่รองรับส่วนโค้งแอลฟา R A ที่เป็นความยาวส่วนโค้งเกิดจากแอลฟาแต่แอลฟาหน่วยจะต้องเป็นเรเดียน ตอนนี้มันเป็น150องศานี่ใช่ปะแอลฟาเนี่ย เราก็ต้องแปลง วิธีการแปลงคือพี่เทียบแบบนี้180องศาได้1พาย แล้วถ้า150องศาล่ะ มันก็คือเอาพายคูณ150หารด้วย180ตัดกัน3 5 15 3ได้5พายส่วน6เรเดียน แสดงว่าแอลฟาคือ5พายส่วน6เรเดียนแล้ว r ที่เป็นรัศมีคือ2หน่วย เพราะฉะนั้นความยาวส่วนโค้งอ่ะมันจะตอบเป็น5พายส่วน3เรเดียนแต่ว่าเรเดียนเนี่ยเขาไม่นิยมเขียนหน่วย ทำไมต้องหาเพราะว่ามันโยนมาหาเบต้าอีกรูปหนึ่งไง แล้วที่ไอ้นี่ A เหมือนกันนะที่พี่จะบอกไอ้นี่ก็ความยาวส่วนโค้งนะ แต่ที่มันดูเหมือนจะครบรอบมากกว่าเพราะว่าไอ้นี่คือ1หน่วยมันก็ต้องแคบกว่าไอ้ส่วนที่มันวกมันก็ต้องเยอะกว่า ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาหา ไอ้ตรงเบต้า พี่ว่าเบต้าหาไม่ยากแล้ว เพราะเบต้ามันก็คือมุมที่รองรับส่วนโค้ง A เนี่ย ใช่ไหม เพราะฉะนั้นจากรูปที่2 A มันก็เท่ากับเบต้าคูณ R แต่โชคดีไอ้ตรงนี้รัศมีคือ1เพราะว่ามันวงกลม1หน่วย แสดงว่า A กับเบต้าเท่ากันแล้วพี่บอกแล้วว่า A หน่วยเป็นอะไรนะ เรเดียนความยาวส่วนโค้งหน่วยเป็นเรเดียน A ก็เลยเป็น5พายส่วน3เราก็เลยสรุปว่าเบต้าก็คือ5พายส่วน3เพราะฉะนั้นเราก็ได้5คูณ180หารด้วย3มันจะตอบเบต้าเท่ากับ300องศา อีกก้อนหนึ่งก็เลยเป็นไซน์เบต้า ซึ่งถ้าเป็นไซน์300มันอยู่ quadrant ที่4วกมา quadrant ที่4วิธีการแปลงเป็นมุมที่คุ้นก็เทียบกับแกน x ที่ใกล้สุดโซนนี้เรียกว่า60แต่ไซน์จะเป็นลบ quadrant ที่4 cos เท่านั้นที่เป็นบวกมันจะตอบเป็นลบไซน์60ไซน์60ได้ใครนะ รูท3ส่วน2เพราะฉะนั้น cos แอลฟาก็ลบรูท3ส่วน2ไซน์เบต้าก็ลบรูท3ส่วน2ก็บวกกันก็เลยได้ลบรูท3ปี65ก็ออกแบบนี้อีกนะ พี่ก็ผิดเหมือนเดิม ผิดแม่งเด็ดตรีโกณ ยากนะเนี่ยพี่ว่ายาก ตอบลบรูท3